เราจะต้องลดพื้นที่ทำนาลงอีกโดยการทำคันนาให้ใหญ่ อย่างน้อย3 เมตรขึ้นไปครับกว้าง3 เมตรขึ้นไป เพื่ออะไรเพื่อให้ที่ทำนามันน้อยลงครับเพราะทำนามันเหนื่อย อย่า มีที่นาเยอะ ทำคันนาให้ใหญ่ขึ้นแล้วบนคันนาเนี่ย มีกล้วยมีมะละกอมีฝรั่งมีเสาวรสมีผลหมากรากไม้เต็มให้หมดเลย มะพร้าวมะม่วงอะไรต่างๆลงไป นาคันนาเนี่ยจะทำเงินมากกว่าที่นาครับ ผมลองดูง่ายๆว่าแค่ปลูกฝรั่ง กับกล้วย บนคันนาเนี่ย ปรากฏว่าได้คันนาไม่ได้มากนะครับแต่มีรายได้มากกว่านาถึง2 ไร่ครับ เพราะฝรั่งมันขายได้ตลอด ขายได้อยู่เรื่อยๆขยันห่อไหมเท่านั้นเองกล้วยก็มีออกมาเรื่อยๆปรากฏว่า ปลูกฝรั่งกับปลูกกล้วยมันง่ายกว่าทำนาหลายเท่ามากเลย